สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องตั้ม Gen Y Life นะครับ ก็สำหรับคลิปที่ผมทำไปทุกๆคลิปนะครับ ผมลืมเลยสิ่งที่ <laughs> บอกเพื่อนๆไปลืมให้ดูเสานะครับ เสาของผมนี่ยังแบบ อ่อนแอมากนะครับ แต่ก็สามารถผ่านได้นะครับ ในขั้นต้นเลยที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนอัพในขั้นต้นคือ กุพลังงานนะครับ ควรอัพให้ผ่าน เลเวลห้าไปก่อน เพราะว่า มันจะใช้ในการนะครับเคลียร์ quest เลเวลสามนะครับ กลับไปดูครับ มันบอกว่า นะครับ มีอยู่หนึ่งอัน นะครับ ที่ว่าต้องอัพกุพลังงานให้ ให้เป็นเลเวลห้านะครับ เดี๋ยวผมหาสักครู่ ไม่แน่ใจว่าเลเวลสองหรือเลเวลสามนะครับ ขอเวลาหาสักแป๊บนะครับ นี่ครับ อัปเกรดกรุพลังงานเป็นเลเวลห้านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือแนะนำว่าต้องอัพก่อนนะครับ ส่วน ส่วนเสาที่ผมอัพไปอีกก็เป็น นี่เลยครับ ตอนแรกผมอัพเสา speed ไปก่อน ตอนนี้เลเวลสี่แล้วกะว่าจะอัพสักเลเวลห้าก่อน นะครับ แล้วก็เสา def เนี่ย ผมกะจะอัดให้เต็มก่อนเลย เพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่จะทำอินุน้ำสามตัวแล้วก็แวม ในโอกาสต่อไปนะครับเสา def นะครับ แต่ก่อนผมไม่เคยคิดอัพเลย แต่ผมพอมา ได้ทำทีมอินุน้ำแล้วรู้สึกว่าเออมันจำเป็นต้องต้องอัพนะ แล้วก็ rune หลักๆที่เราลงอะส่วนมากผมจะลงมังกรนะครับ เพื่อหา rune ไว้เตรียมทำอินุน้ำนะครับ คร่าวๆผมยัดไว้แล้วประมาณนี้ นะครับ หาไว้แล้ว นะครับ ก็จะเน้นไปที่ def ทั้งสามช่องนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอไว้ ก็เลยมาบอกเพื่อนๆว่า อ่า มอนกับ rune ที่ผมทำให้เพื่อนดูทุก อี พี เนี่ย ตอนนี้เสามัน เสามันไม่ได้อัพอะไรมากมาย มันก็ยังผ่านนะครับ ถ้าอนาคตอัพ speed เต็ม defense เต็ม เราค่อยมาไล่อัพเสา นี่นะครับ เสา crit dam เสา attack ต่อไปนะครับ ก็ เลยมาบอกเพื่อนๆไว้ เพราะว่าไม่ได้ทำไว้ในคลิปแต่ละคลิปเนี่ยก็เลยทำคลิปพิเศษขึ้นมาให้เพื่อนๆเห็นว่า เสาผมมาอัพไปตามนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแยกเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ นี่ครับอารีนาเราควร พยายาม ตี นะครับ ผู้ท้าชิงนะครับ มันจะให้เป็น เพชรสองอันแล้วก็ ไอตัวดาวนะครับ ตราเนี่ยเอาไว้ใช้ ซื้อของในร้านค้านะครับ จำเป็นอย่างมากเลยหนึ่งทุกอาทิตย์เนี่ยเราควรจะมาซื้อเดวิมอนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ตาสัญลักษณ์ของอารีนาธรรมดานะครับ ซื้อไว้ทุกอาทิตย์เพื่อไว้อัพนะครับ อัพมอน ถ้าจะให้คุ้มที่สุดต้องอัพมอนห้าดาวนะครับ ในที่นี้ผมเอาไปอัพตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชาน นะครับ หรือ ที่เพื่อนๆเรียกกันก็คือ เฮ้ยผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปดูก่อน ครับ อ๋อพาลาดินแสงนะครับ อัพขึ้นมาเพื่อ เอาไว้ใช้ลงหอ hard นะครับ อนาคตได้ใช้แน่นอนนะครับ เป็นมอน ของผู้เริ่มต้นนะครับ ที่ที่จำเป็นต้องทำไว้เพื่อให้ผ่านหอ hard นะครับ เดี๋ยวผมก็จะหลังจากจบ จบหอนอร์มอนไปแล้ว อ่าแชร์ให้เพื่อนดูไปแล้วว่าผ่านดันทั้งสามอันยังไงต่อไปผมก็จะมาทำทีม ลงหอ hard นะครับ ลงหอ hard เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้รับรางวัลนะครับ จำเป็นมากนะครับ เป็นทรัพยากร ของผู้เล่นที่ควรจะเก็บทุกเดือน ยิ่งเราทำผ่าน ได้ไวเท่าไหร่ เราก็จะมี ทรัพยากรมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถปั้น monster ได้ต่อไปนะครับ แบบเพลินๆนะครับ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมผมทุกคลิปนะครับ ก็ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆมารับชมกันนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็พยายามอย่ายอมแพ้นะครับ เกมนี้นะครับอ่าเป็นเกมที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะดีมากนะครับ เพราะว่า เล่นเกมนี้แล้ว สามารถวางแผน เอาไปใช้กับชีวิตในการทำงานได้ด้วยนะครับ วางแผนแล้วก็ทำตามแผนไปจนสำเร็จ ต่อต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องนี้กัน ในคลิป ที่ถัดๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ